สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐฐา ภัทรพงษ์รัศมี ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปี เป็นนางแบบกับนักศึกษาค่ะ
สิบเก้าอุ้ย้เด็กเลยอ่ะ
สิบเกา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ ชนทิชาวุฒิสังขะอายุ สามสิบ ปีค่ะ
ฮะ
ปัจจุบันนะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่ดูไม่ต่างกันเลยอะ
ใช่ดูเด็กมาก
ใช่
แล้วไปเจอกันได้ยังไงคู่นี้
ก็นัดดู YouTube แล้วก็เหมือนเลื่อนไปเจอคลิปป้ายอะไรเงี้ย ก็เลยชอบ แล้วก็ตามหา
อืม
Facebook อะไรเงี้ย แล้วก็เลยทักไปค่ะ
อันนี้นัดเป็นสายที่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยคบผู้ชายเลย
อ๋อ
ไม่เคยคบผู้ชายค่ะ
แล้วรู้สึกว่าอะไรของเขาที่มันน่าสนใจ
เพราะน้องเขาแบบเอาใจใส่แล้วก็แบบน่ารักค่ะ เป็นแบบสเปคที่เราชอบอะไรเงี้ย
อ๋
อ
นะคะ
อื
มอืม
แล้วพี่เขาน่ารักยังไง
ก็หน้าตาน่ารักค่ะ แล้วก็พี่เขาเอาใจเก่ง
อ๋อ
<laughs>
รู้จักกันมากี่ปีแล้วนะฮะขอโทษ
คบกันได้สองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วตอนนั้นคุณน่าจะอายุประมาณ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
โอ้โหยังเด็กอยู่เลยอะ
สิบเจ็ด คบเด็กเป็นยังไงบ้าง
แต่ตอนแรกเขามาบอกว่าอายุสิบเก้าค่ะ คือเขากลัวคิดว่าแบบเขาดูเด็กเกินไปแล้วเราจะไม่คุยอะไรแบบเนี้ยใช่
อ๋อ
แล้วเรามารู้ตอนไหน
มารู้ตอนตอนคบกันแล้วค่ะ ถึงรู้ว่า จริงๆแล้วเด็ก
อ๋อตายแล้วพ่อแม่เขามาเอาเรื่องกูไหมเนี่ย
เออ เออ
สิบเจ็ดเองอ่ะสิบเจ็ดเองอ่ะที่บ้านว่าไงมั่ง
เออ เออ
จริงๆที่บ้านหนูค่อนข้างสนิทกับเขาเลยค่ะ แบบว่าเขาเรียกอะไรแบบว่า
เออ
ที่บ้านรู้อยู่แล้วว่าชอบผู้หญิง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็อยู่บ้านด้วยกันตลอด
ค่ะ อืม
ที่บ้านโอเคค่ะ
อืม อืม
คบกันมาขนาดนี้แล้วมีอะไรอยากจะบอกซึ่งกันและกันบ้าง
ค่ะก็อยากจะบอกว่าให้บีใจเย็นๆแล้วก็แบบว่าอย่างงอแงนะยังไงเขาก็รักบีที่สุด <laughs> ค่ะ
เออ อ่ะ
บี
ก็รักเหมือนกันเนี่ยก็จะงี่เง่าให้น้อยลงค่ะ
อ๋
อ๋
<laughs> ค่ะ
อ
อด้วยวัยด้วยวัย
ใช่
ตอนวัยฉันมีช่วงนี้แหละ
อืมยังเด็กอยู่ไง่
ใช เฉพาะฉันโดนทิ้งมาสิบรอบติดเท่านั้นแหละ
เป็นไงฮะ
ฉันโตขึ้นเลย
<laughs>
ขอให้รักกันนานๆอ่ะโชว์หวานกันหน่อยหนึ่งสองสาม
อ่า
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.